やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。
มาเรามาต่อกันเลย เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปยิมผีกันนะ เพื่อไปใช้เส้นทางใหม่ เพื่อทะลุไปเมืองใหม่กันไป ก็ต้องบอกได้ว่าตั้งแต่มีท่าบินนี่อะไรอะไรก็สะดวกขึ้นเยอะ เราใช้นกเลยฮะ บินไป ย้อนกลับไปเมืองยิมผีกัน นี่ บินไปเลยฮะเราก็ปั่นจักรยาน ขึ้นไปด้านบนออกทางขวา นี่ พอเราตรงมาทางขวาไปเรื่อยๆจนสุดเนี่ยมันจะมีถ้ำอยู่เห็นไหมให้เราทะลุถ้ำเนี้ย ไปแล้วจะไปโผล่อีกเมือง แต่เรามีวิธีง่ายกว่านั้นนะ ก็คือ เราก็ว่ายน้ำข้ามมาตรงนี้ แล้วก็เดินตรงไปอีก มันจะมีแม่น้ำอีก ก็ข้ามไปอีกครับ ข้าม2ที นี่ข้ามที2ปื๊ดก็จะมาถึงนี่ครับ ทางออกของถ้ำ มันจะอยู่ทางนี้แต่ถ้าใครอยากจะฟาร์มของก็เข้าถ้ำไปได้เลยฮะไปฟาร์มของ ถึงหมู่บ้านสักทีหมู่บ้านใหม่นี่ ทำไมคนมันเงียบเหงาเหลือเกินอ้าวแล้วพี่อ้วนๆมาขวางทำไม ไม่เราเข้าอีก โอ้ ไม่เป็นไรฮะเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าหาเบาะแส ไหนดูหน่อยซิโอ้โหชาวบ้านเขามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย อ๋อมันมีเกียร์ดอสสีแดงอะสีพิเศษอยู่ตรงนั้นเห็นไหมชาวบ้านแตกตื่นนะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราทำการจัดการมันนะ ไปคุยด้วยหน่อยซิ เกียร์ดอส สีแดง สีพิเศษนะสีชายนี่ โอ้โหอย่างเท่ไปไงพวกสีพิเศษเนี่ย ภาคนี้มันเหมือนแบบมันเปิดแบบว่าพวกสีชายนี่อ่ะ เหมือนแบบว่าเป็นต้นกำเนิดเลยนะ แบบสีแปลก Pokemon สีแปลกเนี่ยเวลาออกมาเนี่ยจะเป็นประกายแสงเนี่ย เท่มากเลย มันมีนะมันตัวอื่นก็มีนะแต่โอกาสเจอเนี่ยคือมันยากคือมันต้องเดินแบบเดินเดินแบบเดินไปเรื่อยๆเลย เล่นไปเรื่อยๆแล้วโอกาสโผล่มันจะโผล่มาเป็นแบบสีพิเศษสีที่2ไม่เหมือนกับต้นฉบับ แต่พวกนี้ความดีตรงที่ว่ามันออกมาปุ๊บอ่ะมันจะมีประกายแสงเท่ดี เพราะฉะนั้นเท่อย่างนี้เราก็จับมันเลยฮะแต่เพื่อความชัวร์ขอเรียกน้องกบออกมาก่อนแล้วกันนะ โอ้โหมันเสยเรา ลดเยอะเหมือนกันนี่ สะกดจิตให้หลับไป เลือดน้อยแล้วหลับบอกเลยโอกาสจับเกือบ 100% ไม่เชื่อเดี๋ยวโชว์ให้ดู ทั้งหลับทั้งเลือดน้อยเราก็เลือกที่กระเป๋าแล้วก็เอาบอล อย่างดีหน่อย โยนเข้าไป มา เกียร์ดอสแดงมาเป็นของฉันเถิด เรียบร้อยฮะง่ายดาย จับเสร็จเรียบร้อยฮะ เหลือดอแดง ก่อนจะไปข้างล่างเนี่ย ขอคุยกับพี่หน่อย พี่เป็นใครใหญ่มายืนเท่ตรงนี้ อ๋อ พี่เขาบอกประมาณว่าให้เราไปเจอเขาอีกทีที่ market ในเมือง โอเค ตามนั้น มาแล้วพี่จ๋า โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เอาวะ พี่เขาเอา pokemon มาอาละวาดว่ะ เอาอะไรตามเข้าไปฮะ โอ้โห ต้องหลบทางฮะ รุ่นใหญ่มาเอง โอ้โห มีช่องทางลับฮะ ให้เราลงตามพี่เข้าไปเลย โอ้โห ลงมานี่มันเหมือนฐานลับอะไรสักอย่างเลยวะเดี๋ยวดูหน่อยสิ เฮ้ย สัญญาณเตือน อ๋อ มันเป็นฐานลับของแก๊งร็อคเก็ตครับ แหมมา เจอหน่อย ดูสิ มีอะไรบ้าง สองตัวงั้นเหรอ โอ้ พลังจิต สลีป สลิปปี้ เอาไป เจอท่าปีกคู่พิฆาตมา ตายซะ ซูแบด ข้างข่าว ข้างข่าวน้อยเหรอ นี่ไง ค้างคาวน้อยก็ โฉบไปทีหนึ่ง ด้วยความเร็วแสง เรียบร้อย เจอกับด็อกเตอร์หน่อยไหนดูสิ น่าจะเป็น คนคุมอะไรสักอย่าง ลองจัดการเขาอะ ด็อกเตอร์เวกพังอะ โอ้โห นักวิทยาศาสตร์ที่ เก่งที่สุดอะในโลกวันพีซ มาเจอหน่อย โอ้โห ตัวไฟฟ้าเนี่ยว่ะ เราแพ้ทางนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรอะ ใช้นี่ไปก่อน ปีกพิฆาตนะ เข้าไหม โอ้โห ไม่ค่อยเข้าอะ อย่างว่าตัวเป็นเหล็ก โดนไฟฟ้าเต็ม แพ้ทางอะ เรานี่แพ้ทางไฟฟ้า แต่ไม่ใช่ปัญหา นี่โฉบไป หนึ่งที โอเคเรียบร้อยอะ เรายังไม่เปลี่ยนนะ โอ้โห นี่ใจคอมันจะมีแต่ตัวไอ้แม่เหล็กนี่3ตัวแล้วปะเนี่ย ถ้าใช่นี่รอบหน้าต้องเปลี่ยนตัวแล้วนะ ไฟฟ้าอะ มันเจ็บนะ รู้ไหม นี่โขกเขาให้ เรียบร้อย มาเจอมังกี้ดีลูฟี่เราหน่อย เหล็กใช่ไหม เหล็กมันต้องเจอนี่ นวดแผนโบราณเนี่ย ดอกเดียวพอ ตายซะ สู้เสร็จแล้วก็มากดคอมพิวเตอร์หนึ่งทีให้มันเปิดสวิตช์ พอกดสวิตช์เสร็จแล้วเนี่ยให้มาชั้นบนสุดได้เลย เอ๊ะ อ้าว โรเบโต มาทำไม อ้าว พูดดีๆก็ไม่ได้มาผลักอกกันอีก ไม่เป็นไรช่างเขาเถอะเรามาเปิดประตูนี้ดีกว่า คือประตูนี้มันเชื่อมกับสวิตช์ด้านล่างที่เราไปเปิดมา โอเคไปเข้าไปข้างในกัน คุยกับ ไอ้ตาหนุ่มนี่ดีกว่า ตาหนุ่มนี่คือหัวหน้าหน่วยของแก๊งร็อคเก็ตนะนี่ เป็นรองหัวหน้าหน่วยพวกระดับสูง เพราะนั้นเราต้องจัดการเขาซะหน่อย พวกหัวหน้าหน่วย มา มีซูแบดเหรอ เอานกไปกินเนี่ย ถ้าโฉบ ความเร็วแสง เราเปลี่ยนตัวเพื่อมาเก็บเวลซะหน่อยเอาน้องต้นกล้วยเรามาบ้างฮะ เวลไม่ขยับเลยฮะมา สู้ไอ้หนูนาบ้านเฮา จัดไป โอ้โหไม่ตายด้วย ดูงี้ใช้ท่าใหญ่ดีกว่าไม่เป็นไรฮะ ใช้ใบไม้ไปเหมือนเดิมฮะไหนๆก็จะตายแล้ว เรียบร้อย โอ้แก๊สพิษฮะ แต่ไม่ใช่ปัญหา นี่เอาใบไม้ไป ใบตองคัตเตอร์ ตายเลยทีเดียวเรียบร้อย อ้าวหนีไปเลยฮะ เรียบร้อยฮะ เราสู้เสร็จแล้วอย่าเราอย่าเพิ่งไปนะเรามาคุยกับนกก่อนนะเพื่อเอา password นะ พอเราได้ password จากนกแล้วเนี่ยให้เราลงมาชั้นล่างสุดเลยนะเพื่อมาเปิดประตูตรงนี้ฮะพอเราได้รหัสจากนกมาแล้ว นี่ประตูจะเปิดออก เข้าไปได้เลยแต่เดี๋ยวก่อน พวกแก๊งร็อกเก็ตมาขวางอะโอ้โหเราโดนลุมเลยฮะมีทั้งตัวผู้หญิงผู้ชายฮะ แย่ละสิ มาสู้ได้หมดอะมา อ้าวอยู่ดีก็มี พ่อหนุ่มเสื้อดำ มาช่วยเราฮะแหมพี่เขาดีจริงๆ ช่วยกันปราบปรามแก๊งร็อกเก็ตฮะ เอาแล้วเราก็เจอกับหัวหน้าหน่วยอีกคนนะซึ่งเป็นตัวผู้หญิงนะ มาฮะเรามาสู้กับเขากันโอ้โหมีงูฮะงูตัวใหญ่ เป็นผู้หญิงมีงูนี่เองแต่ไม่เป็นไรฮะเขามีงูเรามีนกฮะแล้วเราใช้ท่า โหดไปเลยฮะ ตีเราไม่ได้ฮะเราบินอยู่ฮะแล้วก็โฉบลงมา เรียบร้อยงูก็งูเถอะ เวลไม่ขยับเลยนกนี่เวล39นะเดี๋ยวดูพืชเนี่ย ดูน้องต้นกล้วยเรา36เอง <laughs> ตัวละครหลักเวลน้อยเกิน นี่โขกเขาให้ นกเหรอเราจะน้องต้นกล้วยเราเก็บเวลบ้าง อุ้ยพืชเจอพืชนะ พืชน้ำลายยืดนี่เนี่ย โขกเขาให้โอ้โหเหลือทำไมนิดเดียว ไม่เป็นไรฮะมันติดเอามาพาดแล้วเจอโขกที เอาตัวทิ้งทับที เอามาพาดกินแล้ว งั้นเราทำการนี่พืชก็ต้องเจอพืชนะ เป็นไงเป็นการยามเกียรติอะพืชตายเพราะพืช เอาละฮะ เราชนะแล้วเขาก็จะหนีไปฮะ แล้วก็จะเหลือพี่ชุดดำฮะ ที่เขามาช่วยเรา อ๋อ เขาพูดประมาณว่ามันมีตัวเชื่อมพลังงานไฟฟ้าอยู่อะซึ่งเป็น pokemon ธาตุไฟฟ้าให้เรากำจัดมันออกทุกตัวแล้วเพื่อเป็นการตัดกระแสไฟฟ้าออกอะ งั้นตรงนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวนี้สู้ซ้ำๆประมาณ3ตัว เอาละฮะหลังจากเราช่วยพี่ชุดดำได้แล้วเนี่ย เขาจะให้ท่าเรามา เป็นอันเคลียร์ quest ตรงนี้เรียบร้อยฮะหลังจากเคลียร์รังแก๊งร็อคเก็ตได้เรียบร้อยแล้วคราวนี้ยิมก็จะไม่มีใครมาขวางแล้วฮะคือบ้านเมืองตรงนี้ก็จะสงบสุขนั่นเองฮะแล้วเราก็จะสามารถเข้าไปท้ายิมได้เลย แต่เอาไว้เป็นเรื่องของวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม